แกงเห็ดใส่ฟักทอง ก็อร่อยนะ เรียกว่าแกงเลียงหรือเปล่า ใส่บวบ ใส่เห็ดซิเมจิ ใส่เห็ดนางฟ้า แล้วก็ใส่เห็ดฟาง ใส่ใบแมงลัก ใส่ใบยะนาง แซ่บ ใส่เห็ดขอนด้วย เห็ดขอนคือเห็ดที่ต้นไม้ ขึ้นตามต้นไม้ ต้นไม้ที่ตายแล้วจะมีเห็ดขึ้น บางทีเขาก็เจาะเป็นรูกลมๆ เอาเชื้อมันยัดเข้าไป พอฝนตกผ่านมาฤดูฝน มันก็ออกตามรูที่เจาะยัดเชื้อเข้าไป ตอนนี้เขาพัฒนาแล้ว ใช้ถุงพลาสติกเอาเชื้อลง หดน้ำ เช้าแลงเอาผ้าคลุม มันก็ออกแล้วจ้า บ่ต้องไปเก็บนำแบบนั้นแล้ว แซ่บ